สวัสดีครับวันนี้ก็กินกับไนท์วันนี้ไนท์ก็มาพามากินเอ่อฝรั่งสีชมพูนะเป็นสวนหลังบ้านของไนท์เลยเดี๋ยวนะขึ้น นี่ก็เอาจริงๆแม่บอกว่าอะไรนะสุกแล้วลองเอามาชิมดูว่า รสชาติจะเป็นไงหวานหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะทุกคนได้ไหม เราไปชิมกันดีกว่า เอาจริงๆก็คือ อาหารเนาะคือไม่มีโตเหมือนคนอื่นเขา นี่ โอ้โหแค่ดูก็แบบ ฟัง
Wow.
อืม เข้ากันสุดๆอืม อืม อืม ก็จะบอกว่าอร่อยมาก และเหตุผลที่ ทำไมเวลาคนเราถึงต้องแบบทำสวนแล้วก็ เอาเคี้ยวก่อน อืม ไม่หยุดกินไม่ได้ อืมอืมดูดู อืม อืมกู กูกินเพลินมากเลยนะ อืม อืมดูความแบบชมพูมันแบบฝรั่งเขาเขาเรียกว่าฝรั่งอะไรไม่รู้ อืม เธอบอกว่าอร่อยมากนี่ แล้วขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน
เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ก็เป็นคลิปเบื้องหลังที่เก็บ ผลไม้เก็บมะเขือแล้วก็เก็บฝรั่งที่กินเมื่อกี้นะครับทุกคน อันนี้ก็บอกเลยว่าชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้อง perfect หรือว่าสวยงามเสมอไป อยู่แบบธรรมชาติ อยู่กับตัวของตัวเอง ยังไงก็ happy มีความสุข ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยกับไนท์ได้นะครับ ก็ เราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย